กราบสวัสดีครับเอฟซีทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกๆคน อาจารย์ปริศนาโทรมาหาแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่าด่วนว่าซั่น ให้เน้นหนักไปเลยคือล่าง แต่ว่าบ่ฮู้จักคือกันว่าสิเป็นเลขตัวเก่าหรือว่าเป็นเลขตัวใหม่ เดี๋ยวพอเที่ยงใจพี่ให้น้องไปติดตามไปฟังเบิ่งจากปากพระอาจารย์เนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะคุยกันกับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวไปฟังเบิ่งพร้อมกันครับว่าเป็นเลขตัวเก่าหรือเป็นเลขตัวใหม่ครับผม
ฮัลโหล
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร โยมนนทิยา
มื้อนี้นั่งอยู่กับแม่น้องระดา ให้แม่น้องระดาสัมภาษณ์นำแหน่เด้อค่ะ พระอาจารย์
เจริญพร แม่น้องระดา
สวัสดีค่ะ พุทธนิกเจริญพร สวัสดีค่ะ
เป็นจังใดค่ะพระอาจารย์ โทรมาด่วนๆ มีหยังบ่ค่ะ ตัวเลขเปลี่ยนแปลงบ่ค่ะพระอาจารย์ หรือเป็นจังใดมาจังใด
พระอาจารย์สิมาย้ำให้ฟัง
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่รับฟังแล้วค่ะ
อันมื้อคืนนี่ว่างๆ ก็เลยเข้าไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าหลายคลิปอยู่
ค่ะ
เขาเจ้าก็ให้ตรงกันหลายสำนักอยู่ อันมื้อว่างหัน ว่างมื้อ ว่างไวๆ นี่ล่ะ ว่าง 20 กว่านาทีนี่
ค่ะ
ไปเบิ่งอาจารย์ผู้หนึ่ง ลาวให้เลขมาก่อนพระอาจารย์อีก ลาวสิให้เลขมาก่อนพระอาจารย์ ลาวให้มาหลายปีแล้ว
จ้า
แต่ว่าข้อสำคัญว่า อันเลขลาวมาตรงกับเลขพระอาจารย์ยามใดนี่ อันอัดได้อัดเลย
โอ้ อัดได้เลย เดี๋ยวมั่นใจเลยบ่พระอาจารย์
แม่น
จาก 100 เป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่จ้า
แม่น
ไป มา ลูกพี่ ไปเฮาไปซื้อเฮาก็ได้
อาจารย์ผู้นี้มาตรงกับเลขพระอาจารย์ยามใดนี่ อัดได้อัดเลย
จ้า จ้า
แม้แต่ตรงตัววิ่งนี่ก็ยังเข้า
จ้า
นี่ตรงตัวกอดคู่พร้อม
จ้า
เลยอันนั่งดีใจอยู่ผู้เดียวว่าโทรไปหาโยมนนทิยากันนะ
โอ้ นั่งดีใจผู้เดียว
นั่งดีใจอยู่ผู้เดียว อันเลขอาจารย์นี่มาตรงกันปั๊บนี่ ดีใจก็เลยว่า โทรไปย้ำกับโยมนนทิยากันกับแม่น้องระดากันนะ หาเที่ยบ่ทันได้ซื้อกัน
จ้า
อันคิดว่าเนาะ
ค่ะ
อันตรงกันยามใดนี่ก็อัดไปเลย อันโต 89 นี่อัดไปเลย
ค่ะ
จาก 50 ก็เป็น 100 เฮาบัดนี้ เอ้า
เปลี่ยนแปลงแล้วก็ยังยืนยันโตเก่า
จ้า
โตเดิม แล้วก็บ่เปลี่ยนแปลง เป็นล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
แม่น ผู้ใดสิขึ้นบนก็แล้วแต่ แต่ว่าให้หนักทางล่าง
จ้ะ ให้หนักล่างจ้ะ
หนักทางล่าง
จ้ะ
ยืนยันเลย คันตรงกัน
ยืนยันนอนยัน พระอาจารย์ยืนยันนอนยันเด้อพี่น้อง
แม่น ยืนยันเลย เพราะว่าเลขคันมาตรงกันยามใดนี่บ่พลาดจักเทื่อ
จ้ะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว อัด 89 หนัก
จ้า
89 หนัก
หนัก
หนัก เน้นๆ
เว้าบ่เว้าซื่อๆ นนทิยาเขียนให้พร้อม หนักๆ
เอาหนักๆ เอาให้เจ้ามือเจ๊งไปเลย
หางเดียวแข็งๆ
หางเดียวแข็งๆ จ้า
พระอาจารย์ มีคนทำบุญนำอยู่ประมาณสองคนค่ะ เพิ่นโอนมาบัญชีนนทิยา ป้าป้อม 500 บาท แม่บน 100 บาท หลังจากวางสายแล้วนนทิยาจะโอนเข้าบัญชีพระอาจารย์เด้อค่ะ เป็นเงิน 600 บาทนะคะ
จ้า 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 ขอบคุณหลายๆ ขอให้อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอให้
สาธุ
ได้ความไข้อย่ามี ขอให้ร่ำให้รวยหมด
สาธุ
ทำบุญสิ่งใดก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา
สาธุ สาธุ
พระอาจารย์ก็ยังยืนยันอยู่คำเก่าคำเดิมนี่ล่ะ
จ้า ยืนยัน
เน้นล่าง
คันเลขสรุปมาให้แล้ว พระอาจารย์สิบ่ค่อย บ่แม่นบ่ค่อย บ่เปลี่ยนเลย
จ้า มั่นใจเนาะจ้าเนาะ
แล้วบ่เปลี่ยน
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจ
89 เน้นล่างหนักๆ
จนขนลุกแหม
จ้า
มานั่งเบิ่งคลิปเราแล้วมานั่งขนลุก ขนคิงลุกเลย ป๊าด จะได้มาให้ตรงกันครับ
ถ้าตรงเทื่อใด ถ้าตรงเทื่อใดแฮ่งมั่นใจบ่จ้า
เออ เห็นคลิปผู้อื่นเพิ่นก็ให้คือกัน แต่ว่าซื่อๆ อยู่เฉย
ๆ แต่ว่าผู้นี้นี่คือมีความ
เออ คันอาจารย์ผู้นี้ให้มานี่ เพราะว่าลาวให้เลขมา รู้สึกว่าสิ
จ้า
เป็น 7-8 ปีแล้วเนาะ
จ้า ย้ำเนาะ ย้ำโค้งสุดท้าย
เออ
แน่น
คันเลขมาตรงกันปั๊บยามใดนี่ พระอาจารย์อัดทุกเทื่อ
จ้า
เออ ออกทุกเทื่อ
เว้ามันตะมันแท้
เว้าตะมัน เอฟซีฟังเด้อพี่ เอฟซี
เทื่อ แต่เบิ่งของเพิ่นมา แต่ว่าเพิ่นเฮาก็ออก จักเพิ่นสิออกมื้อใด แต่ว่าเฮาก็เห็นของเพิ่นบางนั้น ประมาณ 30 นาทีนี่ล่ะ ที่ผ่านมานี่ล่ะ
คำพ่อพระอาจารย์ได้โทรสายด่วนมาเนาะ
สายด่วน
อดบ่ได้
สายด่วนอดไม่ได้
อดบ่ได้ นั่งเบิ่งแล้วจนขนคิงลุกเนาะ
นนทิยาตกใจเมิดว่ามันพระอาจารย์ที่โทรมาว่าสิโอนเงินเข้าบัญชี โอนผิดนะนะ ก็คือว่าเบิ่งสลิปอยู่ คือว่าโอนถูกอยู่นะ นึกว่าสิเว้าเรื่อง บ่ได้คิดว่าสิเว้าเรื่องเลข
ก็เลยโทรมาอันย้ำหาที่อัน จ้ะ โยมนนทิยาบ่ได้ลอตเตอรี่จักใบ
จ้ะ มันหาบ่ได้เลยแม่จ้ะ
เออ ได้ไป
บ่จ้ะ หาบ่ได้
ได้อย่างละสองใบค่ะพระอาจารย์ ปล่อยคลิปลงแล้วนนทิยาก็จั่งเข้าไปในเมืองไปหาได้อย่างละสองใบหนึ่ง
โอ้
ได้ส่ำนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าเอาเบิดแล้ว ไปถามแผงใดเขาเจ้าว่าเบิดแล้ว เบิดแล้ว แม่นดังปานนี้ตัวว่า ได้อย่างละสองใบแล้ว
มื้อนั้นพระอาจารย์ได้เข้าไปร้อยเอ็ดมื้อนั้น ไปร้านส่งเพิ่น ค่ะ ให้โยมน้องลงไปถามนะ ลอตเตอรี่กองเจ๊งเพ่งกองบักใหญ่เนาะ
ค่ะ
มีอยู่แค่เจ็ดใบ
ค่ะ
ถามว่ามันไปไสเบิดล่ะ อันกองใหญ่ปานนี้บ่มี เขาเจ้ามากวาดเอาเบิดแล้วว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าคันสิเอาอันวางเงินไว้สั่งได้อยู่ เขาเจ้าสิเอามาส่งในคืนนี้ล่ะว่าซั่น
ค่ะ
ยามมื้อเช้าไปรับเลย ถ้าอันเพิ่น หลวงพี่ที่เพิ่นรู้จักกัน เพิ่นอยู่ในเมือง อยู่ในร้อยเอ็ด โทรมาเมื่อวาน ว่ามีอยู่สุดห้าใบ มีอยู่หลายอยู่ เพิ่นว่าให้โยม อันลูก โยมหลานเพิ่นน่ะไปซื้อ เพิ่นว่าหลายอยู่ว่าซั่น อันจักสิยังบ่ยังเด้อ
โค้งสุดท้ายของอาจารย์ปริศนานะคะ ย้ำโค้งสุดท้าย 89
ตอนนี้ไปหาบ่มีแล้วล่ะพระอาจารย์ บ่มีจักหม่อง
บ่มีเลย
บ่มีแล้วค่ะ
ไปฮอดอุบลโยมไปอัน
แต่ว่าอาจารย์เย็น
อสม.
89
อุบลมาหนักคืนนี้ก็ว่าบ่มี
ค่ะ
ล่าง
บ่มีคือกัน
ย้ำ
หมดแล้ว ถ้าเกิด
เป็นแล้วว่าซั่น
เป็นเอกชนบางเจ้าก็เซารับแล้วค่ะอาจารย์ หมายถึงว่าใต้ดินนั่นเพิ่นบ่รับแล้ว ก็ได้เท่าที่ได้นั้นได้ ก็นนทิยา <laughs> ก็คือเว้าตรงๆ ค่ะ งวดใดนนทิยาซื้อหลายๆ มันจะบ่ออก ก็เลยตั้งปณิธานว่าสิบ่ซื้อหลาย อยากให้เลขออกให้เอฟซีได้ นนทิยาบ่ได้บ่เป็นหยัง ก็เลยก็ซื้อเป็นสีสันบันเทิง เพราะว่าเคยทุ่มตัวละ 2-3 พันมันบ่ออก นนทิยาก็เลยบ่ซื้อเด้พระอาจารย์ ซื้อน้อยที่สุด อยากให้เลขออก อยากให้เอฟซีโชคดี จะเป็นคนแบบนั้นค่ะ
แต่ว่าพระอาจารย์ฝันเมื่อคืน ฝันว่าจังเป็นโยม ฝันว่า
ค่ะ
เขาพานั่ง พากันนั่งกินเหล้า
ค่ะ
นั่งลงว่า อ้าว กิน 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 ปะนะ
ค่ะ
เขาเลยยกมาให้ ก็ว่าบ่อยากกินเลิกหน่อยปานนี้ พะนะว่า
ค่ะ
เขาก็ว่ากิน กิน กิน พะนะ ก็เลยได้กิน เที่ยวก่อนก็ฝันว่าได้ เขาก็เอามาให้กินคือกัน
แสดงว่าเลขเข้าแล้ว
เที่ยวนี้ฝันว่าเขายกเหล้ามาให้ ไปได้กินของเขา ก็เลยว่า โอ๊ย ตื่นขึ้นมามันตี 3 เนาะ ตี 2 ตี 3 เกือบสิตี 3 ก็ว่าแม่นแล้ว คิดในใจ แม่นแล้ว บัดมาพ้ออันคลิปของอาจารย์ผู้นี้ล่ะ ผู้เล่า
ค่ะ
อันเฮ็ดอันสูตรมา 7-8 ปี 9 ปีนี่
ค่ะ
มาพ้อคลิปของเราก็ยังว่าขนคิงลุกยังว่า โอ้ย อดใจบ่ได้ดอก ต้องโทรไปหาโยมนนทิยา ขนคิงลุกว่ามันตรงกัน ตรงตะเลขวิ่งก็บ่ว่าตรงกอดคู่คืองวด 46 ก็ตรงเลยโยมนนทิยา
ค่ะ
46 ก็เลขวิ่งก็ตรง กอดคู่ก็ยังตรงกัน ออกเต็มๆ อีก มางวดนี้ก็มาตรงกันอีก
ค่ะ
มากอดคู่ก็ตรงกันอีก
ภาวนาให้มาตรงๆ นะคะพระอาจารย์
โอ้ย พระอาจารย์ก็เลยว่าขนคิงลุก อดใจบ่ได้ นั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวก็เลยโทรหาโยมนนทิยากันนะ เอาแม่น้องรัตดานี่เป็นจังได๋เนาะ สนุก
เพิ่นเพิ่งมาฮอดนะพระอาจารย์
สนุก
อ้าว
แต่ว่าอันโตนั่นให้ซื้อข้างบนเด้อ
ตัวใดค่ะ
ตัวของแม่น้องรัตดาน่ะ
ค่ะ
เอาไว้ข้างบนเด้อ
ค่ะ ก็บ่แน่ ของเพิ่นอาจจะเข้าบน ของพระอาจารย์อาจจะเข้าล่างนะคะ
คิดว่าอันในใจลึกๆ คิดว่าจังซั่น
ค่ะ ภาวนา ภาวนาให้
แล้วก็
ให้ของเพิ่นเข้าบน
เอาไว้นำแหน่ ล่างก็ได้ เอาไว้นำ
ค่ะ <laughs> เพราะว่าแม่น้องระดาจะได้ไปหาหมอ ได้ผ่าตัดใหญ่ ใช้เงินหลาย ภาวนาให้เพิ่นเข้าบน ของพระอาจารย์เข้าล่าง
อ๋อ เราเป็นหยัง
เป็น
หมอเดาว่าน่าสิเป็นอันไปหาหมอมื้อนี้
ไปเอ็กซเรย์มาแล้ว
หมอกระดูกว่าน่าสิเป็นเนื้องอกในกระดูกไหมจ๊ะ
พระอาจารย์ นนทิยาบ่รบกวนแล้วเด้อค่ะ กราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ ให้เอฟซีโชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะ กราบขอบคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร โยมนนทิยา พี่น้องพระอาจารย์